กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างต่างประเทศนะเจ้าวันนี้แม่นิดจะปามากินนี่เจ้า ก้อยขมๆลาบขมๆมันเฮาแหมแล้วของลำอยู่ตีคนมักนะเจ้ามาเจ้าใครบ่กินจะได้แม่นิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยตัวนะเจ้าเลื่อนผ่านไปก่อนได้แต่ถ้าใครอยากดูก็ดูได้เจ้า ใครบ่กินดิบเอาไปยะซุกครัวซุกก็ล้ำเหมือนกันเจ้าแล้วแต่คนมัก นะเจ้ามาเจ้ามากินแต่กัน นี่ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวน้อยหนึ่งปอละ อ้วน นี่ผักแอมกับบะหมี่อย่างวันนี้มีแต่มาแตงกับไอ้ไอ้อย่างก็น้ำไม้หวกต้มมาเจ้า เนี่ยบ่ได้ใส่เลือดไหลเนาะลาบมันเฮาจีนมันเฮา อืม อยากกินอะไรอย่างก็กินไปเนาะตอนนี้เนาะกินได้ก็กินไป เดี๋ยวกินมาได้แล้ว กึดอยากกินจะได้มันก็ต้องกินมาได้เนาะคนเฮา ตอนนี้มีแห้งกินกินเข้าไปเนาะ ใช้พริกโดดจำเข้าไป น้ำไม่หัว ใส่ขี้เพี้ย ขมอำลำ ขี้เพี้ย ขี้เพี้ย ก็คือ ขี้อ่อนๆ ขี้อ่อนๆของวัวของควาย เนาะ ขมล้ำเนี่ย สามสิบกีบสบายนางก็ว่ากันไปมีตับ ใช้ตับ ตับ เจียนมันเฮาใหม่ๆเนาะ เป็นห้องว่าพริกอะไรอย่างก็เนาะ พริกกะเหรี่ยง หอมหอม น้องไม่ห่วงน้องไม่ไล่ออกหลายนะนี่ ใครมักอะไรอย่างก็กินอันนั้น มักอะไรอย่าง กินอันนั้นบ่มักบ่กิน บ่ว่ากันเนาะ แล้วก็ แม่นิด มากินก้อยกินลาบ คนเหนือบางคนเปิ่นก็บ่กินกันนะเจ้ากินดิบ มันเป็นบางคนตีเปิ่นกินบ่ใจว่ากินกันหมดกูคนนะเจ้า แล้วแต่คนมักคนชอบ บ่เหมือนกัน แม่นิดมากิน กินลาบกินก้อยกินซอยจุ ก็จะมาเนี่ยสู่ปีสู่น้อง ดูเนาะ การกิน มันบ่ใจวัฒนธรรม หรือว่าอะไรอย่างมันอยู่ตีคนมักคนบ่มักเนาะเจ้า คนเหนือบางคนเปิ่นบ่แตะเลยดิบ บ่ใจว่า หันแม่นี่กินแบบนี้ คนเหนือก็ต้องกินแบบนี้บ่ใจเจ้า กินเป็นบางคน บางครอบครัว กินลาบกินก้อย ป้อแม่กิน แต่กินซอยจุ เปิ้นบ่กล้ากิน ป้อกับแม่ น้องห่วง มาต้มบ้านหวานเนาะน้องมันเฮา อืม อืม เครื่องใน ลาบ ละเอียดผ่องบ่ละเอียดผ่อง อย่างนั้นเข้า ใส่พริกนี่ไป หอมหอม กินแบบนี้ ใส่ลาบเข้าไปพริกก้อยหน้า ชูชิ ตับจีน อืม พริก พริกกะเหรี่ยงมันเผ็ดเนาะ แล้วก็มันหอม มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็เหมือนคนนี่แหละเนาะ แบบนี้ก็รสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมันพริกกะเหรี่ยง คน ก็เหมือนกัน เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเฮาเป็นจะได้ ค้นหาให้มันปะเนาะ กินตับ ตับ อืม อืม ลาบบ่ละเอียดวะเนี่ย ฟังแก หิวข้าว ละเอียดบ่ละเอียดก็เข้าปากเนาะ อืม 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 อิ่มแล้วเจ้าคลิปนี้ สมใจอยาก ใครฮักใครชอบเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิดด้วยนะเจ้า อิ่มแล้วเจ้าวันนี้ปามา ลาบก้อยสู่ปี้สู่น้องดูนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า